นี่ในนโยบายที่เราเสนอไว้ที่จะสร้างสะพาน งบประมาณถึงไหนแล้ว
ก็เดินเรื่องไปพอควรแล้วแหละใกล้จะได้แล้ว
และเรื่องที่เราคุยกันไว้เรื่องเงินไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้หรอก
ดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมตะบี้ตะบันนบานเช้า
ผมตะวันตะบี้น้ำบานเย็น
คุณตะบันตะบี้ครับ
ครับ
รู้เรื่องเกี่ยวกับสะพานข้ามแยกพระรามสี่ยังครับ
มีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับผม
มีเหตุการณ์กำแพงที่พระรามสี่ได้ตกลงโดนรถของผู้สัญจรไปมาครับ
แล้วทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ครับ
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆกำแพงถึงได้พังขนาดนั้นล่ะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจพบว่ามีการใช้ปูนที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ในการสร้างสะพาน จึงทำให้สะพานชำรุดเป็นเหตุทำให้ตกโดนของผู้สัญจรไปมา
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราต้องตรวจสอบงบประมาณหรือว่า ดูงานยังไงครับว่ามันเพราะอะไรอะครับ
เป็นขั้นตอนนี้ก็ให้ได้ตรวจสอบว่า งบประมาณของรัฐบาลที่ให้มานี้
ถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องหรือไม่ใช่ครับ
อ๋อ งั้นคุณลองมาฟังข่าวที่สองดูนะครับ คือทางนายกมีข้อเสนอให้แก้กฎหมายเรื่องผู้ชายสามารถแต่งงานกับผู้ชายกันได้ โดยทางนายกมีความสนใจที่จะ ให้มีพิธีสมรสได้และจดทะเบียนได้ เนื่องจากเห็นว่าต่างมีสิทธิส่วนบุคคล และมีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน จึงอยากที่จะให้มีการแต่งงานกันได้ของผู้ชาย คุณเห็นด้วยหรือไม่ครับ
อันนี้ อย่างนี้ก็ตอบไม่ได้ครับอยู่ที่ว่าสิทธิของบุคคลของแต่ละคนว่า เขา ยอมรับหรือไม่ว่า เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของผู้ชายกับผู้ชาย
เป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอย่างนั้นเราจะมีการให้ผู้ชมโหวตกันนะครับ ถ้าผู้ชมเห็นด้วยให้กดหนึ่งถ้าไม่เห็นด้วยให้กดสองแล้วส่งมาที่ สี่แปดแปด สามแปดแปดแปด ห้าท่านแรกที่ส่งมารับไปเลยบิ้ง ขอบคุณครับ
สักครู่นะ สวัสดีครับ ใช่ครับ มีอะไรครับ ว่างครับ ที่ไหนครับ โอเคครับ สวัสดีครับท่าน
คุณผู้บริหารสำนักงานคุณตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดีครับท่าน
รายการที่คุณเอาเอาอากาศเนี่ยพิธีกรพูดดีนะ ข่าวบางข่าวเนี่ยมาพูดได้ดีมากจริง
ครับ
แต่ก็มีบางข่าวที่นำเสนอ เกินความจริงไปหน่อยนะ
ครับ
เอาล่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ทางรายการของคุณเนี่ยออกอากาศ โดยรายงานข่าวที่พาดพิงถึงผม
เรื่องไหนครับท่าน
เรื่องสะพานพระรามสี่มันไม่เกี่ยวกับผมเลย คุณเอาเอาให้ลูกน้องคุณมาพูดอย่างนี้มันเสียหายนะครับเนี่ย ไปดูรายการของคุณแล้วมันไม่เกี่ยวกับผมเลยจริงๆพูดตรงๆ มีเรื่องเกี่ยวกับแก้กฎหมายครับท่าน กฎหมายอะไร ที่สำคัญคุณสถานีของคุณห้ามออกอากาศเกี่ยวกับการแก้กฎหมายของทางของผมงั้นผมจะเสียหายได้คุณเข้าใจไหมครับ
ท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับท่าน เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้
โอเคงั้นตกลงตามนี้
ครับท่าน
ไปต่อครับท่าน
ไปกลับ ฮัลโหลนี่คุณสมบัติใช่ไหมครับ ผมได้ดูข่าวทางทีวีของคุณแล้ว ผมไม่พอใจมากเลย พรุ่งนี้คุณช่วยมาเจอผมที่อพาร์ตเมนต์ผมด้วย ที่สวนใต้อพาร์ตเมนต์เดิมครับ ครับแค่นี้ครับ นี่คุณผมบอกคุณแล้วใช่ไหมห้ามสถานีของคุณออกอากาศเกี่ยวกับการแก้กฎหมายของผมอะ
ผมพยายามแล้วแต่ผมทำไม่ได้เพราะมันผิดจรรยาบรรณของผม
แจ้งทางรัฐบาลเข้าไปควบคุมการออกอากาศของสถานีคุณ และผู้เป็นการลงโทษจัดการ
ให้ผมจัดการยังไงกับมันดีครับท่าน
พาไว้ที่ห้องเลย
สวัสดีครับผมตะวันตะบี้ณบานเย็นวันนี้มาพบกับข่าวเกี่ยวกับ การที่นายกจะ แก้กฎหมายให้ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายกันได้โดยได้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากฝ่ายค้าน โดยเราจะตัดภาพไปพบกันที่รัฐสภากับคุณบอดบิ๊กจ้าได้เลยครับผม เฮ้ย
ขอบคุณครับคุณตะบันตะบี้ครับ นี่คือสถานการณ์รอบนอกของรัฐสภานะครับ โดยมีผู้สื่อข่าวนะครับรอกันทำข่าวกันเต็มไปหมด โดยการประชุมรัฐสภาภายในวันนี้ครับ จะเป็นการร่างกฎหมายเกี่ยวกับทำให้เกย์สามารถแต่งงานกันได้ครับ ซึ่ง ยังไม่รู้ว่าจะผลออกมาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวโปรดไปติดตามในห้องส่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณบอดบิ๊กจ้า ในเรื่องการอภิปรายนี้ต่อไปเราก็ต้องรอฟังผลกันต่อไป เพราะว่าการลงมติคะแนนยังไม่จบยังไม่เป็นที่สิ้นสุด ขอจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ จากรัฐสภา ผลคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์พบว่าไม่ให้มีการแก้กฎหมายเรื่องผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายได้ โดยได้มีกลุ่มนักข่าวที่ไม่พอใจเรื่องนายกสามารถแทรกแซงสื่อได้ยื่นฟ้องนายกและโปรดติดตามผลกันต่อไปครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวเงาพระอาทิตย์กับผมตะบันตะบี้ณบานเย็น วันนี้เราจะเชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแทรกแซงสื่อของนายกมาพูดคุยกับเราครับเขาคนนั้นคือคุณสมบัติเมธลอยครับ สวัสดีครับคุณสมบัติเมธลอย การแทรกแซงสื่อของนายกเกิดขึ้นได้อย่างไรครับโดยเขา มีการข่มขู่คุณหรือว่ายังไงครับถึงต้องมีการฟ้องร้องกัน
ก็วันนั้นเขาเรียกผมไปคุย
ครับผม
แล้วเขาก็ ห้ามให้ผมนำเสนอข่าว
เกี่ยวกับข่าวอะไรอะครับ
ข่าวการแก้กฎหมายเนี่ยครับ
การแก้กฎหมายอ๋อที่มีข่าวไปล่าสุดว่าการแก้กฎหมายเรื่องผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วทำไมคุณถึงฟ้องร้องครับเพราะว่าเขามีการทำร้ายร่างกายหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเขาทำร้ายร่างกายผมครับ
ขั้นไหนเหรอครับ
ก็คือ ผมก็ไม่อยากเล่ามากครับ มันเจ็บใจผมครับ
อืมไม่ไม่เป็นไรเราจะไม่บังคับนะแล้วตอนนี้คดีเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็คือ
ตกเลย
เออ
มีการฟ้องร้องหรือว่ายังไงยังครับ
ก็คือจะฟ้องร้องกันครับ
ยังตอนนี้เรื่องยังยังฟ้องร้องกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดได้ข่าวว่า ขอโทษนะครับคือคุณมีการถูกละเมิดทางเพศจริงไหมครับ
หวังว่าจะได้มีคราวหน้านะเราจะได้มาสนุกด้วยกันอีก
จริงครับ
ขอโทษขอโทษเลยนะครับคือทางรายการเราจะ คือตอนนี้เราจะดำเนินการในการฟ้องร้องให้คุณอีกทีนึงเข้าใจไหมใช่ไหมครับ
อ๋อเข้าใจครับผมครับ
ถ้าได้ได้ข่าวได้มีการฟ้องร้องไงจบเราช่วยบอกทางเราอีกทีด้วยนะครับ
ได้ครับผม
วันนี้เราขอขอบคุณคุณสมบัติเมธาลอยมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต่อเราก็จะมีการฟังผลต่อไปจากคุณสมบัติเมธาลอยนะครับและเดี๋ยวเราจะมารายงานข่าวให้ผู้ชมได้ทราบอีกทีหนึ่งขอบคุณครับผม